ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะอาจารย์ก็ได้ปล่อยคลิปของดาวพระพฤหัสบดีไปแล้วสองคลิปนะคะ อี พี ที่หนึ่งศูนย์หกสี่แล้วก็ อี พี ที่หนึ่งศูนย์หกห้านะคะที่ดาวพระพฤหัสบดียกย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษนั้นส่งอิทธิพลต่อแต่ละราศีอย่างไรบ้างนะคะค่อยๆติดตามนะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ต้องดูดวงจริงๆเนื่องจากการยกย้ายของดาวใหญ่ถึงสี่องค์คือดาวพระมฤตยูดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสบดีแล้วในเดือนตุลาคมวันที่สิบเจ็ดยังดาวพระราหูอีกหนึ่งองค์นะคะที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตอย่างเด่นชัดเกิดขึ้นนะคะแต่ในเดือนเมษายนเนี่ยอาจารย์ก็ได้คุยไปให้แล้วสามราศีนะคือราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรซึ่งราศีเมษและราศีมังกรเขาก็โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ การประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังอย่างมากมายโดยเฉพาะการเงินการทองบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแล้วก็การที่ตนเองเนี่ยจะต้องคร่ำวอดอยู่กับความทุกข์ หรือปัญหาที่จะต้องตัดสินใจมาไม่ว่าจะเป็น หนี้สินการเงินการทองหรือคดีความต่างๆต่อแต่นี้ไปชาวราศีเมษและชาวราศีมังกรก็มีโอกาสผ่านพ้นวิกฤตจุดนั้นได้แม้ว่าจะผ่านพ้นไม่หมดด้วยหน้าที่การงานแต่เจ้าชะตาก็มีโอกาสได้เดินทางไปสู่ชัยชนะอันสูงส่งและสูงสุดของชีวิตทีเดียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะต่อไปราศีมิถุนเนี่ยก็เป็นราศีที่โชคดีแหละจะมีโชคมีลาภแน่นอนนะคะจากอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์พระพฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียงจะมาสู่เจ้าชะตาดวงเมตตามหานิยมสิ่งไม่ดีต่างๆก็จะส่งอิทธิพลมาไม่ถึงเจ้าชะตาเนื่องจากได้ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยมากุมลัคนาและเจ้าเรือนราศีมิถุนก็ไปสถิตที่ราศีเมษได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือนและสังเกตไหมว่า ดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานและเจ้าเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนลาภะ ไปรวยข่าวนี้ไม่รู้จะไปรวยข่าวไหนไม่ดีข่าวนี้ก็ไม่รู้จะไปดีข่าวไหนนะคะถ้าใครโสดอยู่เนี่ยก็จะมีคู่แล้วนะครั้งนี้นะ การงานก็จะดีแบบดับเบิล ราศีมิถุนเนี่ยแค่ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนคู่ครองสถิตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมีเสน่ห์เหลือหลายเมตตามหานิยมเลยไม่ว่าจะเป็นการงานหรือ การดำเนินชีวิตความรักการเงิน เจ้าชะตางดงามยิ่งนักนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเจ้าชะตาทีเดียวในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเดินทางไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างแน่นอน และได้มีโอกาสครองคู่หรือพบคนดีของดีเข้ามาสู่เจ้าชะตา ความรักที่รอคอยมานานแสนนานเนี่ย เจอแต่ตัวปลอมคราวนี้ก็จะเจอตัวจริงสักทีนะคะ ต่อไปราศีกรกฎเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ ความรักคู่ครองเนี่ยไปสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ จากเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอกราหูเราอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหิน พ้นแล้วนะคะ เรียกว่าอาจจะพ้นจากความทุกข์ใจหรือหนักใจ แต่ก็หนักมากขึ้นอีกในเมื่อดาวแห่งความรักคู่ครองไปสถิตเรือนมรณะ อาจจะได้มรดกได้พินัยกรรม การเงินการงานการเรียนการศึกษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ เจ้าชะตามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล พบสิ่งดีของดีคนดีรวมถึงคู่ครองความรักด้วย เรียกว่า เปิดเผยสักทีในรอบ สามสิบ ปี รักกันมาจนแก่จนเฒ่า จนเลิกแล้วเลิกอีกก็ได้โอกาสที่จะเปิดตัวหรือไม่ใช่คนเดิมแต่เป็นคนใหม่ หรือที่ทิ้งจากคนใหม่อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราผู้เม่นอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดกราหูเราอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินนะทุกใจอย่างยิ่งความทุกข์นั้นออกแล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ สิบเก้า เมษายนพระพฤหัสบดีมาสถิตเรือนกัมมะอีก การเงินการทองก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มีการเดินทางไกล แต่จะมั่นคงมั่งคั่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ จะมีความสดชื่น พบรักแท้ๆสักทีหนึ่งที่รอคอยมานานแสนนาน เป็นเดือนเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงในการประสบความสำเร็จของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความรักคู่ครอง ต่อไปราศีสิงห์ ในเดือนเมษายน ดาวพระเสาร์เล็งเลยนะคะ เสาเพ่งเล็งรักแล้ว อสุราผู้เม่นอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็นสิบเอ็ดกราหูเราอาภัพอัปภาคให้ โทษนั้นประเหินหิน แหมกลัวเลยเรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยจะมีปัญหาทุกอกทุกใจ หรืออีกทีหนึ่งก็คนเก่าคนแก่มาสู่เจ้าชะตา เอ๊ะต้องเลือกหรือนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้สติปัญญาในการเลือกเพราะดาวพฤหัสบดีมาสถิตในเรือนสุภะแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วไม่ครองเรือนแล้วหรือจะเลือกการครองเรือนอาจจะพบพ่อม่ายชายแก่หรือคู่ครองที่ทำให้เกิดปัญหาตามมาก็ได้แต่ถึงอย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็มีดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคอาจจะเลือกในเรื่องของการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานการเงินการทองมากกว่านะคะและจะประสบความสำเร็จได้ดี ต่อไปราศีกันนะคะก็เป็นราศีที่ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนมรณะจะมีความโชคดีแต่ต้องผ่านความโชคร้ายก่อนอะไรอย่างนี้เช่นเรื่องของมรดกพินัยกรรมอันนี้อาจจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาแต่ดาวพระพุธก็เดินวิกลคติอยู่เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนเนี่ยราศีกันอยู่ให้นิ่งๆสงบสงบก่อนอย่าเพิ่งเซ็นสัญญาเพราะอาจจะมีการตัดสินใจผิดคิดผิดทำผิดเกิดขึ้นก็ได้และไม่มีใครช่วยเหลือท่านนะคะ ต่อไปราศีตุลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่เรื่องของความรักคู่ครองโดดเด่นมากหรือจะพบกับความมั่งคั่งมั่นคงอย่างแน่นอนในครั้งนี้นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ที่รอการเรียนการศึกษาก็จะได้เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเรียนแบบไม่ข้ามน้ำข้ามทะเลแต่ก็มีโอกาสในการเรียนการศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ต่อไปราศีพิจิกแม้ว่าจะสถิตอยู่ในเรือนอริแต่ใครก็ทำอะไรท่านไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าท่านแฝงแสงถึงราศีเมษที่มีความโชคดีอย่างยิ่งราศีเมษมีความโชคดีเช่นไรราศีพิจิกก็โชคดีเช่นนั้นนะคะ ต่อไปราศีธนูดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคราชเกณฑ์ได้ตำแหน่งราชาโชคอ่ะ เกิดโชคลาภใหม่ๆแก่เจ้าชะตาได้ของใหม่สิ่งดีๆใหม่ๆที่เกินความคาดหมายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจธุรกรรมการเงินการทองการดำเนินชีวิตหรือความรักคู่ครองหรือเจอกิ๊กก็ได้ก็ต้องระมัดระวังนะอันนี้เพราะว่าจะหลงรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเกินกว่าที่คาดหมายอันเป็นที่รักยิ่งดั่งบุตรหลานเลยนะคะ ต่อไปราศีมังกรอาจารย์พูดให้แล้วราศีกุมเลยนะคะราศีกุมก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่บุญเก่าเนี่ยมาถึงเจ้าชะตาแล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโยกหน้าในตำแหน่งราชาโชค ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำประทานพรแก่เจ้าชะตาดาวคู่ครองก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกในเดือนเมษายน และดาวเจ้าเรือนพันธุก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีวาสนาในบ้านรถ ทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือกระทั่งความรักคู่ครอง ซึ่งอาจจะมีมามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ ก็ค่อยๆเลือกดีๆนะ แต่ถึงอย่างไรก็ดีเป็นโอกาสที่ดี การเริ่มต้นที่ดีของชีวิตของเจ้าชะตาราศีกุม ได้เกิดขึ้นแล้วในเดือนเมษายน ถือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่งดงามอย่างยิ่งนะคะ และที่รอคอยมานานแสนนานจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปราศีมีนเป็นราศีที่โชคดีมากมายอย่างยิ่ง เนื่องจากดาวเจ้าชะตาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ และยังเป็นศูนย์พาหะด้วย และยังเป็นเจ้าเรือนการงานอีก งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข มีความเจริญรุ่งเรืองอเนกอนันต์ ดังได้เพชรนินจินดา แก้วแหวนเงินทองมาสู่เจ้าชะตาทีเดียว เพราะตัวเจ้าชะตาเองและการงานของเจ้าชะตาได้ตำแหน่งราชาโชค ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยดีไปหมดเลยนะคะ อย่างไรก็ดีชีวิตของเราก็ไม่ได้ขึ้นกับดาวพระพฤหัสบดีองค์เดียวยังมีดาวบาปพระเคราะห์และดาวเล็กดาวน้อยอีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดี แต่ดาวพระฤหัสบดีให้ตำแหน่งราชาโชคเป็นดาวแห่งสติปัญญา เราต้องพิจารณาและมีการกระตือรือร้นอยู่ตลอด เพราะว่าท่านสถิตอยู่ในเรือนไฟ ท่านจะไม่ให้คนที่อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำประโยชน์ หรือนอนนิ่งรอคอยโชคจากท่าน ต้องทำนะ จึงจะเกิดผลประโยชน์ เพราะกว่าดินจะกลายเป็นอิฐเนี่ยต้องถูกเผาให้ร้อน จึงจะเป็นอิฐที่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างบ้านเรือน เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภมั่งคั่งร่ำรวยสมปรารถนาในสิ่งที่หวังและรอคอยกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ